ข้าวคลุกปลาร้ายั่วๆจ้า แซ่บคัก แซ่บแฮง เนี่ย กินกับมะระค่ะ สำหรับมื้อนี้ไอ้กสิพาทุกคนมาเฮ็ดเมนูยั่วน้ำลายแบบง่ายแต่ว่าแซ่บเด้อสิบอกให้ค่ะ นั่นก็คือเมนูข้าวคลุกปลาร้าค่ะ วิธีเฮ็ดก็บ่ได้มีอีหยังยุ่งยากค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เพียงแค่เตรียมเครื่องเคียงต่างๆค่ะบ่ว่าสิเป็นพวกหอมแขกบักม่วง แครอทบักนาวสด บักพริกสดค่ะ อันนี้ก็คือจัดได้ตามใจชอบเลยนะคะ ผู้ใดมักหยังก็ใส่อันนั้นเลยค่ะ และพระเอกของงานนี้ก็คือข้าวคลุกปลาร้าค่ะ และสำหรับมื้อนี้ไอ้ก็ใส่เป็นน้ำปลาร้าของแม่บุญล้ำนะคะฝาแดงค่ะ ใส่ตำใส่ยำใส่ผัดค่ะ แต่เคล็ดลับความอร่อยอยู่ที่การเขย่าขวดค่ะ แต่ก่อนสิใส่ก็อย่าลืมเขย่าขวดเด้อเพื่อเพิ่มความอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ วิธีเฮ็ดก็บ่ได้ยุ่งยากค่ะ เพียงแค่เทน้ำมันบักพร้าวลงกระทะให้ร้อนค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้าแม่บุญล้ำฝาแดงนะคะ แล้วก็ตามด้วยข้าวสวยค่ะ ผัดผัดผัดคลุกเข้าให้เข้ากันนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เดี๋ยวเฮามากินกันได้เลยจ้า สำหรับผู้ใดอยากกินก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ แซ่บอีหลีสำหรับเมนูนี้ ไอคิดว่าถูกใจสำหรับคนอีสานแน่นอน เพราะข้าวคลุกกะปิมันก็จะเป็นแบบแนวภาคกลางภาคกลางเนาะ แต่ว่าข้าวคลุกน้ำปลาร้านี่ แบบเวอร์ แซ่บเครื่องเคียงกับจุกแห้งเบิ่งโลดเบิ่งเอาโลด มาแบบหลายค่ะอาบีบบักนาวลงไป เพื่อความแซ่บความปังค่ะ ผู้ใดอยากกิน นึกเมนูบ่ออกเมนูนี้เลยแซ่บ เนี่ย แบบฉ่ำ สำหรับคลิปนี้ก็สิแบบว่า มีเสียงรบกวนนิดนึงก็อย่าว่ากันเด้อค่ะพี่น้องคะ ยกครัวออกมาเฮ็ดอันคลิปอยู่ร้านไอซี่ตำยำยั่ว ถ่ายแต่อยู่ในบ้านแล้วมันก็แบบน่าเบื่อเนาะออกมาข้างนอกดีกว่าค่ะ ก็เลยแบบว่ามีเสียงรถเสียงลาเสียงคนเต็มตลาดอยู่ค่ะพี่น้องคะ แซ่บนี่มีหัดกุ้งค่ะ ข้าวคลุกน้ำปลาร้ากับกุ้งกับปลาหมึกมันเข้ากันได้จังใด เข้าแน่นอนค่ะลองไปเฮ็ดเบิ่งค่ะ สำหรับกุ้งสำหรับปลาหมึกก็บ่ได้เลี้ยงเองนะคะ ซื้อเขาเจ้ามาจากตลาดค่ะ แซ่บ กินกับบักถั่ว บ่ว่าจะเป็นบักถั่วบ่ว่าจะเป็นผักก็บ่ได้ปลูกเองคือกันค่ะ ซื้อเขาเจ้า มันสะดวกสบายเนาะ มันละ5 บาท ซอยเหลือเกษตรกรค่ะ นี่ กุนเชียง กุนเชียงแบบเบอร์ คือพ่อตอนสมัยเป็นเด็กน้อย คลิปใดก็คือตาพ่อตอนสมัยเป็นเด็กน้อย ไปโรงเรียนแหมบ่มีแนวกินแหมแม่ก็ทอดกุนเชียง ทอดให้กินแล้วก็ไปโรงเรียน ได้เงินไปโรงเรียน2 บาท พักเที่ยงอยู่โรงเรียนบ้านนอกเนาะ ก็เข้ามากินข้าวอยู่บ้านน้องเสีย ใส่เงินเช้าบาทหนึ่งบ่ายบาทหนึ่ง ดีดี คันซุมื้อนี่ใส่เงินจั่งซั้นได้คือสิเลิศเนาะ ตำบักหุ่งครกละบาท กินกับบักม่วง จังบักม่วงสิก็บ่ได้ซื้อเด้พี่น้องคะสมัยเป็นเด็กน้อยน่ะ ไปลักเอา <laughs> พายกระเป๋าโอ้พายกระเป๋าอะไรพายกระตา พายกระตาไปหาลักบักม่วงแหมโดยเฉพาะยามฝนตกจังสิโลนเต็มขี้ดินอยู่ค่ะ ปาดคือคำใหญ่แต่คำนี่ กระซังถอดกินได้คือเก่า พอกินกับบักม่วงส้มๆเข้ากันดีดี สิกินครบทุกอย่างบ่นี่ เครื่องเคียงมาหลายคักแท้พี่น้อง เว้าพื้นของดีกาฬสินธุ์เด้อ นอกจากผ้าไหมแพรวาแล้วเขาเจ้ายังมีน้ำปลาร้าแม่บุญล้ำนี่แหละค่ะ ของขึ้นชื่อเขาเจ้า กินยามใดก็แซ่บยามนั้น บ่ว่าฝาเหลืองสิเอามาต้มมาแกงฝาแดงเอามาตำมายำมาผัด แซ่บ มีเพลงมาพร้อม ปลาทู ปลาทูทอด บ่ว่าจะเป็นข้าวผัด ก็จะเป็นข้าวคลุกน้ำปลาร้า กินกับต้นหอมเนี่ยเข้ากัน แซ่บคัก อย่าลืมไปเฮ็ดกินเบิ่งนะค่ะพี่น้องค่ะ มันเป็นเมนูที่เฮ็ดง่ายเด้อเมนูเนี่ย หาลางบ้านเขาเจ้าก็บ่มีกะปิแม่นบ่ ปลาร้าอยู่ในครัวเฮาน่ะหยิบออกมา หยิบออกมาผัดใส่ข้าว คันบ่มีเครื่องเคียงหลายๆจังซี่ ทอดไข่เจียวค่ะ ทอดไข่เจียวกินกับแซ่บ มาละ ปลาหมึกสดเอามาลวกค่ะ เสียงหม้อก็อาจจะมาลงโปงเปงเนาะ <laughs> เขาเจ้ากำลังเก็บของ แซ่บ คำบักใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ภาษาอีสาน กินข้าวคำใหญ่เขาเอิ้นกินโปม แม่นแท้แบบว่าข้าวคำน้อยๆกินกับหลายๆน่ะเขาเอิ้นกินโปมค่ะ วันนี้ขอเสนอภาษาอีสานวันละคำนะคะกินโป่มค่ะ กินโป่มก็คือกินคำใหญ่ ภาษากลาง เขาจะว่าหยังกินโป่มครับ แซ่บแฮง อย่าลืมไปเฮ็ดกินเด้อค่ะพี่น้องค่ะ บอกอีกย้ำอีก เมนูแซ่บอีหลี แซ่บ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับเมนูข้าวคลุกปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าแม่บุญล้ำ นี่แซ่บอีหลี หาซื้อได้ตามตลาดสดร้านขายของชำร้านค้าปลีกส่งแบบเนี้ยหรือว่าสิสั่งซื้อทางไลน์แอดก็ได้นะคะเดี๋ยวไอสิขึ้นไลน์แอดให้ทุกคนเบิ่งค่ะนี่เลยจ้า คนกินแซ่บค่ะคนเห็ดมากหลายค่ะพี่น้องไปตำมันกินกันเลยค่ะ ยั่ว